สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูหญิงอีกแล้วนะคะ ในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของระบบย่อยอาหารกัน นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ไปชมกันเลย เรามาเรียนเรื่องของการย่อยอาหารกันนะคะ การย่อยอาหารหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารอาหารให้มีขนาดเล็กลง จนร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง การย่อยเชิงกล เป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์ สอง การย่อยเชิงเคมี เป็นการย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์ นักเรียนคงจะได้ยินคำที่น่าสนใจนะคะ ก็คือคำว่าเอนไซม์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเชิงกลกับเชิงเคมีต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเชิงกลกับเชิงเคมีเนี่ยต่างกันอย่างไร และคำว่าเอนไซม์เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูเรื่องของอวัยวะในระบบย่อยอาหารกันก่อนนะคะ นักเรียน อันที่หนึ่งนะคะ ระบบย่อยของเราก็มีปากนะคะ สองก็คือหลอดอาหาร สามคือกระเพาะอาหาร สี่คือตับ ห้าตับอ่อนนะคะ ถุงน้ำดี ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าแต่ละอันทำหน้าที่อย่างไร เรามาดูที่อวัยวะแรกกันเลยนะคะ ก็คือปาก ปากเป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหาร ประกอบด้วยสามส่วนด้วยกันคือ ฟัน ลิ้น และต่อมน้ำลายค่ะ ดูหน้าที่กันนะคะ หน้าที่ของฟันนะคะ บดเคี้ยวอาหารให้เล็กลงก่อนกลืน นักเรียนทานอาหารแล้วนักเรียนเคี้ยวละเอียดหรือเปล่าคะ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่จะกลืนลงไปนะคะ สองก็คือลิ้นนะคะ ลิ้นทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหาร การกลืนและรับรสชาติอาหาร อีกส่วนสำคัญนะคะ ก็คือต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายเนี่ยสร้างน้ำลายที่ประกอบด้วยน้ำย่อยที่ใช้ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล หรือเราจะเรียกอย่างหนึ่งว่าเอนไซม์ก็ได้นะคะ เอนไซม์ในน้ำลายเนี่ยคือเอนไซม์อะไมเลส เดี๋ยวถ้านักเรียนเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะคะ นักเรียนก็จะไปเรียนว่าเอนไซม์แต่ละตัวมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ อวัยวะต่อไปนะคะคือหลอดอาหาร หลอดอาหารจะเป็นท่อยาวตรง ยาวประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตร อยู่ด้านหลังท่อลมนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าที่ของมันคือลำเลียงอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหาร โดยการหดและคลายกล้ามเนื้อนะคะ จะทำหน้าที่หดและคลายกล้ามเนื้อดันอาหารลงไปสู่กระเพาะอาหาร อวัยวะถัดไปนะคะ คือกระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะอาหารจะเป็นถุง คล้ายกับรูปตัว เจ นะคะ ผนังด้านในจะมีลักษณะเป็นคลื่นแบบนี้ค่ะนักเรียน อยู่ในช่องท้องค่อนไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะคะ หน้าที่ของกระเพาะอาหารก็คือสร้างกรดไฮโดรคลอริก ทำให้กระเพาะอาหารมีสภาพเป็นกรด หน้าที่อย่างที่สองนะคะ ก็คือสร้างน้ำย่อยเพปซิน เพื่อช่วยย่อยอาหารประเภทโปรตีน อวัยวะถัดไปนะคะ คือลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กจะอยู่แบบนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ เรียกว่าลำไส้เล็ก จะเป็นท่อยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร ซึ่งขดอยู่ในช่องท้องของเรา นักเรียนลองคิดเล่นๆสิคะว่า ถ้าเรานำเชือก หกถึงเจ็ด เมตร มาขดม้วนไป แล้วนำไปอยู่ในช่องท้องเนี่ย จะทำแบบไหนนะร่างกายของมนุษย์เนี่ยมหัศจรรย์ใช่ไหมล่ะคะ อ่า หน้าที่ของลำไส้เล็กนะคะ ก็คือย่อยสารอาหารทุกประเภท โดยทำงานร่วมกับตับและตับอ่อน คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ สารอาหารทุกประเภทคืออะไร ก็คือสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันนั่นเองนะคะ ในลำดับแรกในการย่อยของเราที่บริเวณปากนะคะ เราจะมีเอนไซม์ที่เรียกว่าอะไมเลส คุณครูได้แนะนำไปแล้วนะคะ เอนไซม์อะไมเลสจะช่วยย่อยแป้ง ก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ ส่วนในลำไส้เล็ก มันยังย่อยไม่หมดนะคะ ก็จะมาย่อยอีกที่ลำไส้เล็กสำหรับคาร์โบไฮเดรต สำหรับโปรตีนนะคะ เมื่อสักครู่นี้ คุณครูย้อนกลับมานะคะ เขาบอกว่ามันจะสร้างน้ำย่อยเปปซิน ซึ่งทำการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีน แต่ก็ยังไม่สามารถย่อยได้หมดนะคะ ก็จะทำหน้าที่ ลำไส้เล็กก็จะทำหน้าที่ในการย่อยอาหารทั้งสามประเภทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ให้ครบ ในเนี้ยก็จะเราจะบอกว่าเป็นการย่อยไขมันด้วย ก็ไม่ถูกนักนะคะ เพราะว่าไขมันเนี่ยจะเป็นการทำให้โมเลกุลแตกตัวเล็กลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองกันในแลบที่น่าสนใจต่อไปในชั่วโมงถัดๆไปนะคะ หน้าที่อีกอย่างหนึ่งของลำไส้เล็กก็คือดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อไปเลี้ยงร่างกายนะคะ เขาบอกว่าในบริเวณของลำไส้เล็กเนี่ยจะมีขนอุยอยู่นะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารต่างๆ ไปเลี้ยงร่างกายนะคะ มาดูอวัยวะถัดไปนะคะ ก็คือตับค่ะ อาหารไม่ได้ผ่านตับนะคะ แต่ว่าตับมีหน้าที่สำคัญในระบบย่อยนะคะ มาดูกันค่ะ ตับนี่คือรูปของตับนะคะ จะอยู่ด้านซีกด้านขวาด้านบนใต้กระบังลมค่ะ เป็นต่อมที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าตรงตับเนี่ยจะมีถุงเล็กๆนะคะ สีเขียวตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าถุงน้ำดีนั่นเองค่ะ ตับมีหน้าที่อย่างไรในระบบย่อยมาดูกันค่ะ หน้าที่ของตับก็คือสร้างน้ำดีส่งมายังลำไส้เล็ก เพื่อช่วยทำให้ไขมันแตกตัว ถุงน้ำดีก็ทำหน้าที่เก็บน้ำดีนะคะ ที่สร้างจากตับนั่นเอง ที่คุณครูได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ ในเรื่องของลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กเนี่ยทำหน้าที่ย่อยอาหารนะคะ สารอาหารก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีน แล้วก็ทำให้ไขมันแตกตัวเล็กลงนะคะ โดยน้ำดีจากตับนะคะ ส่งไปที่ลำไส้เล็กนะคะ ก็จะช่วยทำให้ไขมันแตกตัวเล็กลงนั่นเองค่ะ ค่ะ อวัยวะถัดไปก็คือตับอ่อน ตับอ่อนจะอยู่ด้านหลังของกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารจะบังอยู่นี่นะคะ หน้าที่ของตับอ่อนก็คือสร้างน้ำย่อยหลายชนิดในการย่อยสารอาหาร จากนั้นก็จะส่งไปที่ลำไส้เล็กนะคะ เพื่อย่อยสารอาหารประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันค่ะ อวัยวะถัดไปค่ะ ก็คือลำไส้ใหญ่ค่ะ นักเรียนคงจะสงสัยนะคะ ลำไส้เล็กเนี่ยดูเหมือนจะเยอะมากเลยนะคะ แล้วเขาแยกได้อย่างไรว่าอันไหนลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ลำไส้ใหญ่นะคะ จะมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ ถ้าเทียบกันกับลำไส้เล็กแล้วนะคะ ก็ลำไส้เล็กจะมีความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรค่ะ แล้วเราดูตรงไหนว่ามันเป็นลำไส้เล็กหรือใหญ่นะคะ เราดูที่เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางของลำไส้ใหญ่นะคะ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หก เซนติเมตร ซึ่งใหญ่มากเลยนะคะ หน้าที่ของลำไส้ใหญ่นะคะ ก็ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำ วิตามิน เกลือแร่ จากกากอาหารที่เหลือจากการย่อยค่ะ จากนั้นกากอาหารที่เหลือจะถูกส่งไปยังไส้ตรงและขับออกจากร่างกาย ถ้านักเรียนไม่ค่อยทานพวกเส้นใยอาหารจากผักและผลไม้นะคะ พวกกากอาหารพวกนี้ก็จะมีน้อยนะคะ แล้วก็ขับถ่ายยาก ถ้านักเรียนไม่ค่อยอุจจาระเป็นเวลานะคะสองวันหรือสามวันอุจจาระทีนึงเนี่ยนักเรียนสังเกตว่าอุจจาระของนักเรียนจะแข็ง เพราะเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยจะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำตรงนี้นะคะ จากอาหารที่เหลือ ถ้านักเรียนยิ่งไม่ยอมอุจจาระเลยนะคะ ก็จะยิ่งแข็งมากนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเกิดโรคไหมถ้านักเรียนไม่ยอมอุจจาระให้เป็นเวลาค่ะ อวัยวะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือทวารหนักนั่นเอง ทวารหนักนะคะ ก็จะเป็นรูเปิดตรงส่วนปลายของทางเดินอาหาร ตรงข้ามกับปากค่ะ หน้าที่ของทวารหนักก็คือขับกากอาหารที่สะสม และรวมกันอยู่ที่ไส้ไส้ตรงให้ออกมาจากร่างกายในรูปของอุจจาระ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณครูกล่าวถึงการที่นักเรียนไม่ค่อยอุจจาระนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยทานผักและผลไม้เนี่ย จะเกิดโรคอะไรได้บ้างนะคะ ก็อาจจะเป็นน้องริซซี่ค่ะ ชื่อดูเพาะนะคะ น้องริซซี่ น้องริซซี่ก็คือน้องริดสีดวงนั่นเองนะคะ โรคริดสีดวงเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เกิดแผลบริเวณตรงรูทวารนี้นะคะ ตอนแรกก็อาจจะเป็นติ่งนะคะ เป็นแผลขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้ามันแตกนะคะ ก็อันตรายนะคะ เจ็บ มีการเจ็บป่วยได้นะคะ ต้องถึงขั้นต้องไปหาหมอเลยนะคะ คุณครูก็มีเพื่อนที่เป็นโรคนี้นะคะ ก็เล่าประสบการณ์อันน่ากลัวนะคะ ก็คือจะต้องอ่าไปให้คุณหมอผ่าผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดน้องลิซี่ออกไปนะคะ ก็นักเรียนก็คิดดูนะคะ ว่าเราจะต้องอายมากไหมนะคะ ที่เราจะต้องไปโก่งก้นเพื่อให้คุณหมอตัดน้องลิซี่ดวงออกนะคะ วิธีการป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้นะคะ นักเรียนก็แค่ทานผักและผลไม้นะคะ แล้วก็ขับถ่ายให้เป็นเวลาค่ะ ในทุกวันนักเรียนอาจจะต้องขับถ่ายในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะ ให้เป็นเวลา วิธีการที่จะไม่ให้เกิดน้องลิซี่นะคะ ก็ง่ายๆมากๆเลยนะคะ รับประทานอาหารที่มีกากใยอาหารให้มากนะคะ แล้วนักเรียนก็จะปลอดจากโรคลิซี่ค่ะ มาสรุปความรู้กันนะคะ การย่อยอาหารก็คือการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารอาหารให้มีขนาดเล็กลง จนร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ซึ่งผ่านทางเลือดนั่นเอง แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือการย่อยเชิงกล เป็นการย่อยที่ไม่ใช้เอนไซม์นะคะ ก็คืออยู่ที่บริเวณปากของเรานั่นเอง ปากของเราจะมีฟันนะคะทำหน้าที่บดเคี้ยวนะคะ ลิ้นช่วยคลุกเคล้า แต่ในตรงบริเวณปากนะคะ ก็ยังมีเอนไซม์นะคะ ก็คือเอนไซม์อะไมเลสซึ่งได้จากน้ำลายตรงนี้นะคะทำหน้าที่ในการย่อยเชิงเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นเชิงกลก็จะมีอยู่บริเวณเดียวก็คือตรงฟันแล้วก็ลิ้นนะคะสำหรับทางเคมีนะคะก็จะเป็นน้ำลายนะคะช่วยในการย่อยเพราะฉะนั้นมีข้อคำถามในข้อสอบ โอเน็ต หรือในข้อสอบใดๆก็ตามถ้านักเรียนเจอนะคะ เขาจะถามนักเรียนว่าการย่อยกระบวนการย่อยเริ่มที่ไหนให้นักเรียนตอบว่าย่อยที่ปากเพราะว่าปากเนี่ย ย่อยโดยใช้เอนไซม์ก็คืออะไมเลสเนี่ยย่อยคาร์โบไฮเดรตแล้วนะคะ มาดู ข้อที่สังเกตถัดไปนะคะก็คือ หลอดอาหารตรงหลอดอาหารไม่มีการย่อยอาหารค่ะนักเรียนเป็นการเป็นเพียงแต่เป็นหน้าที่นะคะทำหน้าที่ของกล้ามเนื้อที่หดคลายเพื่อบีบให้อาหารเนี่ยลงไปสู่กระเพาะอาหารค่ะ ตรงบริเวณกระเพาะอาหารจะมีเอนไซม์หนึ่งตัวนะคะคือเปปซินซึ่งทำหน้าที่ย่อย สารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกระเพาะอาหารก็ยังทำหน้าที่เหมือนกับเครื่องปั่น นะคะเครื่องบดอาหารให้มีลักษณะเล็กนะคะป่นเลยแต่กระเพาะอาหารก็มีเอนไซม์ย่อยโปรตีนเพราะฉะนั้นตอนนี้ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ปาก มีเอนไซม์อะไมเลสย่อย สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ ในกระเพาะอาหารมีเปปซินในการย่อยสารอาหารประเภทโปรตีน ถัดมานะคะ อาหารจะผ่านจากกระเพาะอาหารมาที่ลำไส้เล็ก แต่เราจะต้องพูดถึงตรงในลำไส้เล็กเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่ในการย่อยสารอาหารที่ยังย่อยไม่หมดนักเรียนจะเห็นว่าตรงปากเนี่ยย่อยคาร์โบไฮเดรตแล้วนะคะแต่ว่ามันยังย่อยไม่หมดเพราะว่าเวลาเราเคี้ยวอาหารเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะคะแต่เป็นไปได้เนี่ยนักเรียนก็ควรจะเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะเพื่อช่วย ทำให้ระบบย่อยของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติไม่ทำงานหนักเกินไปค่ะ ตรงกระเพาะอาหารย่อยโปรตีนนะคะด้วยเปปซินแล้วนะคะ ลำไส้เล็กก็จะมี นะคะน้ำย่อยซึ่งผลิตจาก ตับอ่อนนะคะมาช่วย มาช่วยทำให้คาร์โบไฮเดรตทำให้โปรตีนนะคะถูกย่อย และที่สำคัญนะคะตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีนะคะมาเก็บที่ถุงน้ำดีค่ะจากถุงน้ำดีก็มาที่ลำไส้เล็กเช่นเดียวกันค่ะเพื่อทำให้ไขมันในลำไส้เล็กแตกตัวเล็กลง เพราะฉะนั้นในลำไส้เล็กเราจะถือว่ามีการย่อย นะคะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและทำให้ไขมันแตกตัวเล็กลงที่ลำไส้เล็กค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบริเวณนี้จะลำไส้เล็กเนี่ยจะนักเรียนจะเห็นว่ามีความยาวมากนะคะ เพราะต้องช่วยในการย่อยนะคะในการเดินทางของมันนะคะย่อยจนกว่าจะได้สารอาหาร ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะตรงลำไส้เล็กเนี่ยจะมีขนอุยๆอยู่ นะคะร่างกายจะดูดซึมตรงนี้เข้าไปสู่กระแสเลือดนะคะเราก็ เลือดเนี่ยก็จะ ทำหน้าที่นะคะ หมุนเวียนไปในระบบหมุนเวียนเลือดของเรานะคะทำให้สารอาหารพวกนี้ ถูกร่างกายนำไปใช้ค่ะ อ่าอวัยวะที่ ลำเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเขาถามว่า เริ่มต้นที่ไหนให้บอกว่าเริ่มต้นที่ในระบบย่อยเริ่มต้นที่ปากค่ะเพราะปากย่อยโดยเอนไซม์อะไมเลส สิ้นสุดที่ไหนให้บอกว่าลำไส้เล็กนะคะเพราะลำไส้เล็กจะมีการย่อยสารอาหารทั้งหมดเลยนะคะก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน นะคะ สิ้นสุดที่ลำไส้เล็กแล้วนะคะส่วนจะผ่านไปที่ลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่จะมีหน้าที่เก็บกากอาหาร นะคะแล้วก็ทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำวิตามินเกลือแร่ในตรงนี้นะคะแต่ไม่มีการย่อยแล้วนะคะลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อยอาหารแล้วนะคะเพียงแต่เป็นที่เก็บหรือจะคิดง่ายๆว่าเป็นที่เก็บอุจจาระนั่นเองนะคะ แต่ในเนี้ยก็จะมีการดูดซึมน้ำวิตามินเกลือแร่ด้วย นักเรียนถ้านักเรียนไม่อุจจาระนานๆนะคะมีบางคนไม่ยอมอุจจาระเลยสามวันเนี่ยจะสังเกตว่า อุจจาระจะมีลักษณะแข็ง นะคะเพราะว่าลำไส้ใหญ่ จะดูดซึมน้ำเมื่อผ่านลำไส้ใหญ่แล้วนะคะก็จะไปสู่ทวารหนัก ตรงทวารหนักเนี่ยก็จะมีหน้าที่ทำให้ ขับถ่าย กากอาหารออกไปนะคะถ้านักเรียนไม่รักษาสุขภาพนะคะไม่ยอมรับประทานผักและผลไม้ก็จะทำให้เกิดโรคนะคะเรียกว่าน้องน้องริซี่นะคะสำหรับคุณครูจะเรียกว่าน้องริซี่นะคะพูดให้ขำๆนะคะก็คือริซี่ดวงนั่นเองนะคะซึ่งถามว่า ไม่มีใครอยากจะเป็นนะคะการที่ เราจะรักษาสุขภาพไม่ให้เกิด ผลเสียของระบบย่อยนะคะนักเรียนจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็มีผักผลไม้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะจบเรื่องของระบบย่อยเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครมีคำถามก็ให้ถามได้นะคะหลังจากที่ดูวิดีโอจบแล้วนะคะนักเรียนสามารถส่งข้อความมาถามคำถามกับคุณครูได้นะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนไปทำ ใบงานนะคะ เรื่องของระบบย่อยอาหารซึ่งเดี๋ยวจะโพสต์ขึ้นให้นะคะว่าเป็นใบไหนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนระบบย่อยอาหารของมนุษย์เนี่ยกว่าจะเดินทางจากปากนะคะไปสู่ทวารหนักเนี่ยก็ผ่านกระบวนการขั้นตอนหลายอย่างมากเลยใช่ไหมคะ และแต่ละอวัยวะก็ทำหน้าที่นะคะหลากหลายมาก นักเรียนในชั่วโมงหน้านะคะเราจะได้ทำการทดลองในเรื่องของการย่อยอาหารนะคะโดยใช้ปากของเรานะคะ ในชั่วโมงหน้าก็จะคุณครูก็จะเตรียมกิจกรรมที่สนุกสนุกให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย